ล้อรถ ครับเอาล้อรถลงเนี่ย
ขอบสิบเจ็ดขอบสิบแปดก็ว่าไป
ขอบสิบเจ็ดขอบสิบแปดเจ้าคุณตามนั่นได้ความรู้คักแล้ว
อยากคนขึ้นยากคนที่เป็นยากยางรถกันเด้บัดนี้
เออมาบ่ได้มาให้บริจาคโรงเรียนเลยเด้อยางรถมาได้เนี่ย
เป็นเป็นสวนผลไม้
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเรา มาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคม วันนี้เราสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคิดว่า เหมาะสมกับ ข้าราชการครูเราแล้วก็ลูกๆนักเรียน วันนี้เราก็ ใช้เวลาช่วงใกล้ที่จะปิดภาคเรียน มาเพื่อที่จะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อที่จะนำความรู้ไปขยายผลที่โรงเรียนของพวกเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเราเรามาดู ตรงมากตรงกับที่เราต้องการเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ในสังคมเมืองแล้วก็มีพื้นที่ที่จำกัด ลูกๆเราก็อยู่ในสังคมเมืองเหมือนกันที่จำกัด เพราะเรามาเห็นการใช้เศรษฐกิจพอเพียงที่เราสามารถที่จะ จับต้องได้แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่พอสนใจก็คือเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดิน ที่ แล้วก็คุณครูหลายท่านก็เรื่องของการปลูก พืชที่จะรับประทานเองซึ่งเป็นการดูแล ในในส่วนของสุขภาพของตัวครูเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเราหวาดกลัวตั้งแต่เราออกจากบ้านมาว่าจะต้องลงทุนสูงใช้ทุนมากนะครับแต่เรามาอยู่นี่เราเห็นว่า ทางหมอลำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ ศูนย์เศรษฐกิจใช้หลักการคือค่อยๆทำแล้วค่อยเป็นไปใช้ระยะเวลาตั้งแต่ ปีห้าเก้านะครับ มาจนถึงปัจจุบันก็เจริญรุ่งเรืองดีครับก็เชิญชวนนะครับใครที่อยากจะได้ความรู้ ที่จะมาดูที่เหมาะสมตัวเองใช้งบประมาณมาเยอะก็เชิญชวนมาที่อำเภอสิรินธรครับไม่ไกลจากเขื่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ณัฐธิดามนทิพย์จากโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคม ซึ่งนำโดยท่านผอ.ทรงศักดิ์วิทาวงศ์วันนี้ได้มาดูที่ศูนย์ที่นี่ประทับใจมากค่ะ วิทยากรพูดฟังนี่เรื่องจริงเลยค่ะน้ำตาไหล เพราะว่าวิทยากรศรัทธารอเก้าและพวกเราทุกคนที่มาก็ศรัทธารอเก้าและวิทยากรก็ได้เอาเรื่องของรอเก้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วกลับไปมีความรู้สึกว่าคงต้องทำก็คือจะไปทำบัญชีในครัวเรือน เพราะปกติมีแต่ความรู้มาแต่ยังไม่ได้ทำจริง เพิ่งมาฟังวันนี้ แล้วก็ว่าวิทยากรทำแล้วได้ผล ก็เลยจะเอาไปทำตาม และประทับใจมากๆ ประทับใจที่วิทยากรเขาเล่าจากชีวิตจริง ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ที่ ตั้งแต่ที่ว่าเริ่มต้นจากที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ท่านในถ้าสรุปที่ฟังแล้วอ่ะด้วยการที่วิทยากรศรัทธาเรื่องของจากที่พ่อหลวงได้สอนไว้ แล้วเอามาทำตามทำให้ชีวิตของวิทยากรน่ะรุ่งเรืองเจริญขึ้นมา ซึ่งพวกเราทุกคนที่มาวันนี้ค่ะ ก็มีความศรัทธาในรอเก้าเหมือนกัน แต่ว่าเรายังจับประเด็นไม่ได้จับ concept ไม่ได้ว่าเราจะเริ่มเอาไปใช้อะไรบ้าง วันนี้ได้ฟังแล้วก็ได้เอาไปใช้ตั้งแต่เกี่ยวกับเรื่องของลูกว่าเราจะสอนเขายังไง วิทยากรสอนลูกว่าให้รู้จักแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เราก็จะทำตาม แล้วก็พยายามใช้เงินยังไงให้พอเพียง เราก็จะต้องทำตาม ที่สำคัญนะเรื่องบัญชีในครัวเรือนนะคะสำคัญที่สุดเลยจะไปทำตาม แล้วก็จะพยายามปลดหนี้ให้เหมือนวิทยากรให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นไงบ้างสนุกไหมคะคุณครู
ค่ะ ที่สุดของที่สุดอันนี้พูดจากใจจริงไม่ได้แกล้งพูด เพราะว่าไปศึกษามาเยอะแล้วตั้งหลายที่ค่ะศูนย์ศูนย์พวกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือฟังแต่ทฤษฎี อันนี้ได้ฟังจากชีวิตจริงอะค่ะ มันก็เลยอินนั่งฟังไปก็น้ำตาไหลไป
ค่ะ
จริงๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มาเยี่ยมให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ ขอบคุณท่านวิทยากรอย่างสูงยิ่ง
จ้า
แล้วก็ขอให้ศูนย์นี้เจริญรุ่งเรืองสืบสืบต่อไปอะค่ะ
จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยขอร้องเรียนฟ้องไปเลยนะคะว่า มีความผิดสินค้าไม่พอลูกค้าค่ะ เยี่ยมที่สุดตั้งแต่ดูงานเป็นจุดที่สนใจที่สุดนะคะ ของโรงเรียนท่าขอนยางนะคะ เยี่ยมมากค่ะ ต้องมาเจอค่ะเสียดายเวลาเราน้อยมาก
เสียงพี่เสือนสั่งเสียงแค้นแกนแกนห้องเสียงล่ำลองสีไวยลง อวสานสุดท้ายทางการล้ำสิได้จากภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป้าผู้สุคนว่าอยากพักทางเว้นเว้นหักจองมาจำป่าว่าอยากล่าไปไกลแต่ว่าเว้นหักมาเว้น หากจำเป็นแล้วเวลาหักมาไหลก็จะไกลพี่น้องเวลาหักจนมาเก้าสี่ห้างสิบสี่ห้างให้ห้างให้นะสวนด้วยความสัมพันธ์ของเฮาอย่าสมีวันห่างเก้าสี่ไกลสิบสี่ไกลขอให้ไกลตั้งแต่ห้างกับเราข่อยกับเจ้าความบ่อย่าห่างกันเด้อแม่หมอลำเด้อ
นี่นะหมอลำไปซ้ายถึงไหนหมอลำพันธุ์